สวัสดีค่ะ ครูเมยจากครูเมย English ค่ะ วันนี้นะคะ ครูเมยจะมากับหัวข้อ Initial Consonant Blends นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าคำควบกล้ำนั่นเอง ในภาษาไทยมีคำควบกล้ำใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันนะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกัน แต่ว่าคำควบกล้ำคืออะไรนะคะคำควบกล้ำก็คือคำหนึ่งคำที่มีพยัญชนะตัวแรกอะค่ะ หรือว่าพยัญชนะต้นน่ะสองตัวอักษรเอามารวมกันนะคะ ผสมกันหรือผสมกันในสระเดียวกัน แล้วก็เวลาอ่านออกเสียงให้ออกเป็นเสียงกล้ำนะคะ ก็คือเป็นประมาณคล้ายๆสองจังหวะนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวแรกนะคะตัวอักษร B นะคะ เสียง b มารวมกับตัว L นะคะ B เสียง b L เสียง l b l รวมกันเป็น bl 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 เช่น block black blood เอา B ค่ะ เสียง b มารวมกับตัว R ตัว R นะคะ ปากจู๋นะ จะออกเสียง r b r รวมเป็น br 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 เช่น bridge brush brain ตัว C ค่ะ C เสียง k รวมกับตัว L เสียง l k l รวมเป็น cl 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 clock clothes clean ตัว C ค่ะ รวมกับเสียง R C k R r k r รวมกันเป็น cr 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 crab cry cracker ตัว D ค่ะ เสียง d มารวมกับตัว R D d R r รวมเป็น d r dr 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 drum dream dress F เสียง f มารวมกับตัว L เสียง l f l รวมเป็น fl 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 flag flower flame F รวมกับตัว R F R r F r fr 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 frog fruit friend G เสียงเกมารวมกับตัว L เสียง l ก l กล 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 glass globe glue G ก R U ก U รวมเป็น gr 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 grass grapes green P เพค่ะ L P L รวมเป็น pl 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 plane plastic plug P ค่ะ p รวมกับตัว R R P R รวมเป็น pr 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 parcel prize princess S ค่ะ ตัว S เนี่ยต้องค่อนข้างจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ตัว S มีสองแบบนะ อย่าง S ตัวนี้คือเสียง s รวมกับเสียง l สามารถรวมเสียงได้เลย แต่ถ้า S ตัวไหนไปเจอเสียงที่ 2 หมายถึงว่าตัวอักษรนั้นออกได้ 2 เสียง ให้ระวังด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่มีเสียง 2 รวมกันเลยค่ะ เป็น s l รวมเป็น sl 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 sleep slide slice สองคำสุดท้ายนะคะ ที่ลื่นลงมานะคะ เครื่องเล่นที่เป็นสไลด์ออกเสียง slide เสียงหลังจะเป็นเสียงเดอะนะ แต่การหั่นให้บางๆ slice มีเสียง s ข้างหลัง ce ให้เสียง s ค่ะ S เสียง s รวมกับเสียง k หรือตัว c มีสองเสียง เสียงที่หนึ่งคือเสียง k เสียงที่สองคือเสียง ก เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่สองทันที เป็น s ก นะคะ ไม่อ่าน ส ก นะ ส ก ส ก เช่น scarf scorpion scooter S เสียง s K ปกติมีสองเสียงเหมือนกันเลยกับเสียง C K ให้เสียง เค ที่หนึ่ง เสียงที่สองคือเสียงเก เพราะฉะนั้นข้อนี้คำนี้จะไม่ออกเสียงสเกไม่ออกเสียงสเคแต่เป็นสกสกเสียงเท่ากับ C S C เลยค่ะ skate skip skunk S เสียง s M เสียง m s m M ไม่มีเสียงสองก็ไปเลยค่ะ เป็น sm sm smile smack smart S เสียง s ตัว N เสียง n รวมเป็น s n นะคะ sn sn snake sneeze sneakers S เสียง s P มีสองเสียง เสียงที่หนึ่งคือเสียงเพเสียงที่สองเสียงเปเปเป sp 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 space sport spear S ค่ะ ผสมกับตัว T T มีสองเสียง T เทกับ T เตในนี้ต้องเป็น s เตนะคะ st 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 star stone stapler เห็นไหมเราไม่ออกเสียงสทานะคะ S ค่ะ S จะมีหลายตัวนะ S เสียง S W เสียง W รวมเป็น sw sw เช่น sworn swim sweep ตัว T ค่ะ ถ้า T อยู่ข้างหน้าไม่ต้องมีเสียงที่สองนะคะ T เสียงเขาได้เลยคือเสียง t รวมกับตัว R r t r รวมเป็น tr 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 trash train triangle T เทค่ะ ตัว W เสียง w t w รวมเป็น tw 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 twin 20 tweet อ่ะหมดแล้วนะคะ นี่คือคำควบกล้ำที่เห็นอยู่บ่อยๆ และใช้บ่อยๆ ในภาษาอังกฤษนะคะ ตารางนี้จะเป็นตารางสรุปให้นะคะ สังเกตว่าเราจะมีตัวอักษรผสมกับ L และ R ซะเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว C บ้าง T บ้างนะคะ มาดูกันนะคะ สรุปอีกทีนึงนะ BL นะคะ เสียง bl blocks BR br brush CL cl clock CR cr crab DR dr drum FL fl frost FR fr ตัว R ปากอยู่ไปข้างหน้าตลอดนะ fr frog GL gl globes GR gr grapes PL pl plum PR pr prize คำนี้มีเสียงตัว Z เสียงต่ำลงคอสั่นนะคะ prize SC สกไม่ใช่สกนะ sk scale SK เสียงเดียวกัน sk sky SL sl slide SM sm smile SN sn snake SP เสียงสเปไม่ใช่สเพสเป spoon ST เสียงที่สอง st star SW sw swim TR tr tree TW twig กิ่งไม้ โอเคค่ะ เราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะคราวหน้า สวัสดีค่ะ